ใส่รองเท้าตอนใส่บาตรเพราะว่าเป็นพื้นที่แฉะและสกปรกอย่างนี้จะมีวิบากอะไรไหมคะคุณโยมจริงๆแล้วเนี่ยเงื่อนไขแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะเช่นว่าในเมืองหนาวเนี่ยหิมะตกพื้นเป็นน้ำแข็งนี่นะตอนใส่บาตรถ้ามีพระมารับบาตรเนี่ยจะถอดรองเท้ามันเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะเนี่ยมันก็ทำให้หิมะกัดเท้ามันอันตรายต่อสุขภาพก็ต้องใส่รองเท้าใส่บาตรอย่างนี้ไม่เป็นไรเหตุที่เราถอดรองเท้าตอนใส่บาตรเป็นเพราะว่าเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่สูงกว่าพระพระท่านเดินเท้าเปล่านี่ใช่ไหมแต่ว่าในเมืองหนาวท่านเองท่านก็ต้องใส่รองเท้าเหมือนกันนะเพราะว่าพื้นที่มันไม่เอื้อให้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็ดูเป็นกรณีกรณีไปเพียงแต่ว่าหัวใจสำคัญคือใจของเราเนี่ยมีความเคารพอ่อนน้อมต่อท่านอย่างเต็มที่เช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเองจะไปทำงานจะให้ถอดรองเท้าเนี่ยมันไม่ได้พื้นมันแฉะเลอะเทอะไปหมดเนี่ยนะเราท่านมาถึงเราย่อตัวลงแล้วก็ใส่ด้วยความอ่อนน้อมมุ่งเน้นที่จิตใจเนี่ยอย่างนี้ไม่เป็นไร เจริญพร